สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ที่ Focus Moto Fix Shop นะครับที่เดิมนะครับที่เก่าเวลาเดิมกับ พวกเรา จิ้กโก๋รถเก๋านะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องการยิงทรายนะครับมาให้ดูชิ้นงาน ที่เรายิงทรายจาก ตู้ ยิงทราย DIY ของเราเองนะครับนี่ครับชิ้นงาน นะครับชิ้นงานที่เรายิงทรายขึ้นมาแล้วแต่ว่าวันนี้เราเสียเวลากับการยิงทรายไปเยอะมากเลยกับเครื่องยนต์1เครื่อง นะครับเพราะว่าเนื่องจาก ทรายเราใช้มา1เดือนแล้วครับทรายเรา ใช้มาเดือนหนึ่งแล้วครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะว่าช่วงนี้บอกเลยไม่มีตังค์ชัดเจนประหยัดนะครับ ทรายโลละ75 บาทเราก็เลย ประหยัดแล้วเลยใช้ทรายเนี่ยเดือนหนึ่งละมันก็เลยเป็นผงผสมกับทรายมันก็เลยการยิงมันทำให้ เวลาที่ใช้ยิงทราย มันมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าแต่เราก็ต้องทนเอาเพราะว่า เราไม่มีทางเลือกนะครับกับการยิงทรายครั้งนี้นะครับชิ้นงานนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัญหาของเราก็คือการยิงทรายนะครับก็เป็นแนวทางสำหรับทุกท่านที่หัดยิงทรายใหม่ๆเหมือนผมก็มือใหม่นะครับไม่ได้ว่าเป็นมือเก่าอะไรก็เป็นมือใหม่หัดทำ เพิ่งจะหัดทำนะหัดเรียนรู้ก็ดูจาก YouTube เอานี่แหละครับดูจากพี่ๆทั้งหลายนี่แหละครับ ทุกท่านที่เคยทำไว้แล้วผมก็มาดูแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปนะครับอุปสรรควันนี้ก็คือ นี่เลยครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็คือมันเป็นเครื่องเก่ามากแล้วก็สิ่งที่มันมีอุปสรรคก็คือ คราบน้ำมันกับดินที่มันเกาะมาเป็นเนื้อเดียวกันประมาณอายุน่าประมาณ20 ปีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นปัญหามากเลยว่าเพราะว่า เราต้องมาล้างน้ำมันล้างบางทีมันไม่ออกต้องล้างแล้วก็ใช้ ไขควง <laughs> ทิ่มเข้าไปคือใช้ทุกวิถีทางกับการเอาคราบน้ำมันออกมาอย่างชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ย นะครับชิ้นนี้ครับ นะครับชิ้นนี้ก็สุดๆเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยครับชิ้นนี้สุดๆเลย เนี่ยตรงเนี้ย ต้องคอท่อแถวเนี้ยครับ อันนี้คอคาบิวอ๋อลืมไป ทางนี้เนี่ยตรงเนี้ยครับเห็นปะมันก็ยังมีคราบสกปรกอยู่ซึ่งเราไม่สามารถ ยิงมันออกได้มันเหนียวมันติดกันเป็นแบบเป็นชิ้นเดียวกันเลยอ่ะมัน ดินกับน้ำมันมันแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วแบบเราทรายเราคุณภาพมันต่ำไปนิดนึง มันทำให้การยิงทรายของผมวันนี้ไม่ 100% นะครับมันไม่ 100% ก็คือ มันน่าจะ แต่ก็โออยู่นะครับก็ไม่ถึงกับแบบ ขี้เหร่อะไรนะครับแต่ว่าการเก็บ บางจุดอะไรเนี่ยฮะ แบบนี้ต้องซอกรูหัวเทียนนะครับแล้วก็ทำการยิงทรายเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับก็ยิงนะครับยิงออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คาบิลนะครับ ครับก็ยิงจนเห็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับก็การยิงทรายเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาเยอะเยอะเลยบอกได้ว่าเยอะเลยเพราะว่า รถมันเก่ามาก แล้วก็ เรา ต้องมาล้างน้ำมันเสียเวลาล้างน้ำมัน ใต้เครื่องอะไรพวกนี้นะครับเยอะเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตามซอกเนี่ยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบบอกตรงเลย ยากมากเนี่ยครับเนี่ยผมยิงจนมันเป็นแบบนี้ครับ นะครับยิงจนมันเป็นแบบนี้ครับ จนมันใสอย่างนี้เลยครับ การยิงทรายนะครับผมยิงจนมันใสเป็นแบบนี้เลยครับนะครับ จากที่มันมีขี้ดินน้ำมันผสมกันอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆที่มันเป็นเศษนะที่มองลึกกับบางทีมันก็ ผมก็เหนื่อยแล้วเนาะมันก็เยอะรายละเอียดมัน แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ประมาณ 80% นะครับในความคิดผมกับยิงทรายนะครับ 80% ได้อยู่นะครับ กับตู้ DIY ของผมนะครับอย่างที่ทุกท่านเคยถามมาต้นทุนงบประมาณก็ 2,500 แต่มีบางท่านถามผมมาก็คือ บางทีแล้วผมทำได้ก็จริงแต่ว่า ค่าขนส่งมันจะขนส่งลำบากเพราะชิ้นงานมันใหญ่ นะครับก็เลยตอบคอมเมนต์ พี่ๆเขาไปแล้วนะครับอย่างนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับยิงทรายแล้วก็ประมาณเป็นแบบนี้ ครับอันนี้เอาเครื่องในออกหมดเลยนะครับ เราเครื่องในออกหมดเลยนะครับยิง ข้างล่างนี่คืออุปสรรคใหญ่เลยครับเนี่ยข้างล่างเนี่ย ใต้ท้องมัน ใต้ท้องเครื่องเรื่องใหญ่เลยครับ น้ำมันเอ่ยคราบดินเอ่ย นะครับมันก็เลยทำให้เราเสียเวลานะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นอะไรเงี้ยสำหรับ ทุกท่านที่ อยากจะลองยิงทรายดูคือไม่ต้องมานั่งเสียเวลา ขัดกระดาษทรายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเป็นการนะครับ เป็นการแบบเหมือนเปิดทางแล้วก็ ชี้แนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับมือใหม่ กับการยิงทรายนะครับผมก็เป็นมือใหม่อย่างที่บอกนะครับการยิงทรายก็มีอุปสรรคนะครับ แล้วก็มีแค่นี้นะครับการยิงทราย วันนี้ใช้เวลาไปเยอะเลยครับก็คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ มีอะไรผมก็จะมาอัพไปเรื่อยๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อ สนุกสนานทำเพื่อเอาไว้ดูเป็นงานอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้หวังประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ